พากันขึ้นฝั่งมาเฉยเลย เดี๋ยวอีกหน่อย ก็หูชา ถ้าไปเอาไม่วาดไม่รู้จักผูกไหนเขาคิดว่าแต่ช้างจะไม่ข้ามมาฝั่งนี้เดี๋ยวนี้ นี่เป็นความประมาทของควานโอ๊ตนี่ โอ้ คนยังประมาทเตะ ช้างนั้นมันจะเล่นน้ำเนาะมันก็เดินไปเรื่อยๆอะ เสียงบุญแล้ว ทำตัวเองทำตัวเอง ขนุนที่โชคดีที่ใส่ปลอกไม่เป็นไร เขากลัวเขาบอกให้แม่ควาน เดินหนีออกจากช้างเขาอะยืนอยู่เฉยๆทำไม โอ้แม่วาดสปาโคนเต็มที่เลยนะคะแม่วาดเนี่ย เราจะพาแม่วาดไปหาพี่ใหญ่นะคะนี่แต่อีกสองเชือกนี้ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนนี่ ยังไงพากันมายืนอาบแดดบนนี้ บอยไปยังไงทำยูคาเขาหักเลยเนาะ ให้เราด้วยความหวังดีเราก็ถอยถอยถอยอย่างเดียวแล้ว เนี่ยขนุนก็เดินตามเขาต้อยต้อยเป็นเพราะขนุนนี่เลยนี่ หาปีนป่ายเขานี่ ไปไม่ได้แล้วใช้งวงสัมผัส เพราะว่าพิการทางสายตา เราต้องหากิ่งไม้บังมานะคะต้นไม้บังโอ้ อะไรจังสี่ ต้องให้ต้นไม้บัง ไอ้กี่นาที พรทิพย์นี่ไปมั่วเลยนะคะนี่เพราะว่าตามองไม่เห็น ชนชนชนยูคาชน น่านชนต้นยูคาแล้วนั่น ไปตามเสียง นี่ ไปตามเสียงนะคะพรทิพย์ ไม่เหมือนขนุนขนุนจะเดินแบบตามทางเลย ขนุนไปกับทาง พรทิพย์ไปทั่วพูดง่ายๆไปทั่ว
โอ้ย มันบ่อยบ่เราเลย ใช่
จะสิยายไปหมดเลยนะนี่
เออ โอ้ เบียดช่วยมากี่แม่ ช่วยแม่บอกกี่ ฮะ ไม่หลอกมาเจนแล้วหน่อยไม่ระวังนะ ไม่ระวังนะ
ย้ายไปหาพี่ใหญ่ทั้ง3เชือกเลย นี่หยุดผูกแล้ว อะไร
แต่งเล็กยาแล้ว
ใกล้ฤดูทำนาแล้วจะเถิบช้างไปทีละนิดทีละนิดนะคะรอพี่ใหญ่เราหายตกมันก่อน ไปเหยียบเชือกเขาเด้อ เขาสียางไปยังสีเลยนะ ทำให้แม่ควานนั่งนะ โอ้ นึกว่าแต่จะเอาไปเชือกเดียวนะไปทั้งสามเลยไปหาพี่ใหญ่กันไปให้กำลังใจพี่ใหญ่รีบหายตกมันเร็วๆ แต่นชัยนาว ดูแม่ว่าท้องกลางมากเลย เหยียบเชือกขนุนโอ้ ย้ายทับย้ายทับ เชพรทิพย์นี่จะดีหน่อยไม่มีใครเหยียบเชือกเลย ใส่น้ำตรงนี้จะลึกนะคะ ตรงที่ผูกแม่ไอ้เจ๊ตุ้ยนุ้ยนี่ แต่ก็ไปอยู่ที่บ้านแล้วเด้อทีนี้ไม่ได้กินอาหารตลอด24ชั่วโมงเหมือนในป่าเด้อทีนี้ เหยียบเชือกเขา ขนุนตัวดำเมี่ยมเลย ไปไป ไม่มีเชือกผูกคอ ดีนะที่มีคนถ่ายคลิปให้นี่ เอ้าดูไม่วาด ดูไม่วาด
ไม่ตัวก้าวนี่
วาดตัวกลาง
โอ้ยยามมันก็เลย
นี่ก็ไปเป็นหยัง คนหูมันเฮ้ยน่ะ
โอ้ยยามไปขนาดท้ายขนาดเลย ดักอยู่ขนาดเลยเฮ้ย
เรียกกี่แต่เคยลองทีไหม ต่อไปย้ายช้างเข้าบ้านแล้วต่อไปก็งานหนักอยู่ที่การหาหญ้าให้ช้างกินแหละทีนี้ งานนี้ต้องพึ่งจ้างเขาตัดหญ้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ